มีกิจกรรมแจกเงินรางวัล สามพัน บาททุกคนนะครับผม ถ้าใครทำตามถือว่าได้แน่นอนนะครับผมในของนี้ใครที่ทำตามได้แน่นอน สามพัน บาทนะครับผมก็อย่าพลาดแล้วกันนะครับผมนะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมและก็เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผมมาอยู่กับ money PS นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำกิจกรรมในการรับเงินรางวัล สามพัน บาททุกคนนะครับ ใครที่ทำได้แน่นอนแต่ใครไม่ทำก็ไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผม ก็มาในของแอปพลิเคชัน TikTok นะครับผมนะ ซึ่งตอนนี้นะครับในของแอปพลิเคชันใน TikTok นี้นะครับเขามีกิจกรรมมาให้เราเล่นนะครับผมนะก็คือ เชิญเพื่อนนะครับผมได้เงินรางวัลได้ สามพัน บาทเลยนะครับ แค่เราทำการเชิญก็ได้ สามพัน บาทเลย ถ้าใครไม่ทำนี่ถือว่าพลาดสุดๆแล้วในของกิจกรรมนี้นะครับผมแค่เชิญให้ได้ ห้า คนเท่านั้นนะครับผมเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนเนาะแค่เราทำการเชิญแค่ ห้า คนเท่านั้นนะเราก็จะได้ไปแล้ว สามพัน ผมว่าแค่ ห้า คนมันไม่ยากเกินสำหรับทุกคนหรอกเนาะเขามีกิจกรรมอ่า อันนี้มีจำกัดเวลาด้วยนะครับ ให้เราเชิญให้ครบตามเวลาที่เขากำหนดเอาไว้ให้นะครับผม การกำหนดเวลาในของกิจกรรมของเขานะครับ หรือก็คือทางของ TikTok นะครับผมตามนี้เลยนะครับเขาบอกว่านี่ครับผมรางวัลสำหรับการเชิญนะครับผมวันที่สองนะครับถึงวันที่แปดในของเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผมเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะครับผมถึงวันที่แปดเท่านั้น แค่เราทำการเชิญเพื่อนแค่ห้าคนเท่านี้มันไม่ยากเกินไป แค่เราทำการเอามือถือเพื่อนๆพี่ๆพ่อๆอ่า มือถือเพื่อนพี่พ่อน้องอะไรประมาณนี้เอามาสมัครนะครับผมนะ แต่เวลาที่เราสมัครก็ขอแนะนำให้สมัครให้เกินอายุประมาณ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับ มันถึงจะแน่นอนเนาะให้เราเอามือถือสักประมาณห้าเครื่องประมาณนี้แหละ ผมว่ามันไม่ยากเกินทุกคนหรอกเนาะแค่เชิญแค่ให้ได้ ห้า คนเท่านั้นนะครับผมเราก็จะได้รับเงินทั้งหมด สามพัน บาทนะครับผมโอ้โหอันนี้ถือว่าอย่าพลาดเลยนะกิจกรรมนี้ถือว่าดีมากนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมได้ทำการเชิญไปแล้วหนึ่งคนนะครับผมนะผมก็ได้มาแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับผมนะโอ้โหแค่คนแรกเท่านั้นก็ได้มาแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับผมนะคนที่สองก็ได้หกร้อยใช่ไหมอ่ะคนที่สามนี่ อ่าสี่ร้อยแปดสิบครับผมแล้วก็คนที่สี่ สี่ร้อยแปดสิบแล้วก็คนที่ห้านะครับผมอ่ะ แปดร้อยสี่สิบโอ้โหเชิญไปเรื่อยๆ ได้เงินแน่นอนครับผมเราจะเขียนว่าตรงนี้คือหกร้อยครับแล้วก็หกร้อยตามนี้เลยนะครับผมนะการเชิญเพื่อนแค่ง่ายๆครับผมแค่เราทำการกดเชิญนะครับอืมทำการกดคำว่าเชิญไปแล้วก็เอาลิงก์ของเรานะครับผมเอาไปให้เพื่อนๆไปโหลดแอปพลิเคชันใน TikTok แล้วก็เอามาติดตั้งนะครับผมแล้วก็ สมัครนะครับผมเป็นผู้ใช้ TikTok เราก็ได้รับเงินรางวัลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมรางวัลนี้ก็อย่าพลาดแล้วกันนะครับผมนะทุกคนนะ รางวัลนี้เราห้ามพลาดกันเด็ดขาดนะครับผมเพราะว่ามันได้ง่ายมากเลยนะครับผมเนาะ โอเคนะครับผมอะเมื่อกี้เรากดคำว่าเชิญมาแล้วใช่ไหมถ้าเราจะเชิญเพื่อนนะครับผมและดูคลิปนี้ให้จบด้วยมันยังมีกิจกรรมหรือว่ามันยังมีอ่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆว่าเราจะได้เงินเราต้องได้ยังไงบ้างนะครับมันยังมีรายละเอียดเล็กน้อยๆด้วยนะครับผมนะให้เรานะครับทำการกดคำว่าเชิญนะครับผมนี่เราก็สามารถเข้าลิงก์ได้เลยนะครับเอาลิงก์นี้ไปเชิญเพื่อนๆได้เลยนะครับผม เอาไปเชิญทุกคนแล้วก็ให้ดาวน์โหลด TikTok มาเล่นได้ส่วนรายละเอียดในการที่เราจะได้รับเงินนะครับถ้าเราเชิญเพื่อนคนที่หนึ่งมาแล้วนะครับเราก็จะได้รับเงินอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมนะเราแค่เชิญคนที่หนึ่งมาปุ๊บนะครับเราจะได้เงินมาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผมและถ้าเพื่อนคนที่เราเชิญนะครับเล่มครบสามวันแล้วเราจะได้อีกหนึ่งร้อยบาทนะครับหรือก็คือมาดูวิดีโอใน TikTok ครบสามวันแล้วเราจะได้อีกหนึ่งร้อยบาท และก็พอดูครบในของเจ็ดวันแล้วจะได้อีกหนึ่งร้อยหกสิบบาทและดูครบอีกสิบสี่วันจะได้อีกสองร้อยยี่สิบบาทอือหือได้ง่ายมากผมว่า กิจกรรมนี้ทุกคนน่าจะทำได้มันไม่ยากเกินไปนะครับผมนะ ก็รายละเอียดเขาจะมีตามนี้เลยนะครับผมทุกคนสามารถกดดูได้นะครับ ในของรับสูงสุขก็สามารถกดแล้วก็สามารถดูได้นะครับมันมีให้ทุกคนดูเนาะตามนี้เลยนะครับผม กิจกรรมนี้ทุกคนอย่าพลาดกันเลยนะครับผมนะเพราะว่ามันได้ง่ายมากแค่ถ้าเราถ้าเพื่อนของเราเล่นไม่ครบก็ตามถ้าเพื่อนของเราดูวิดีโอไม่ครบหรือว่าเล่น TikTok ไม่ครบสามวันเราก็จะได้เงินอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับผมนะหนึ่งคนหนึ่งร้อยยี่สิบบาทถือว่าก็ยังได้นะครับผมนะแต่ถ้าเพื่อนของเราดูครบ อ่าสิบสี่วันเราก็จะได้ทั้งหมด สามพัน บาทกันเลยนะครับถือว่ากิจกรรมนี้ทุกคนห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับผมนะอืมมันได้เงินจริงแน่นอน ส่วนการถอนเงินนะครับผมผมขอแนะนำให้ทุกคนถอนเข้าในของ TrueMoney Wallet ก่อนนะครับซึ่งในของอ่าพร้อมอ่าพร้อมเพย์จะมีเพื่อนๆหลายคนที่มีปัญหาเรื่องในการถอนไม่เข้าหรือว่าเพื่อนๆหลายคนอ่าเชื่อมโยนในของพร้อมเพย์ไม่ได้ก็แนะนำให้ทำการถอนเข้าในของ TrueMoney Wallet ก่อนครับเพราะว่ามันจะชัวร์กว่าและมันอาจจะไม่มีปัญหาด้วยนะครับผมเนาะส่วนสำหรับใครที่มีปัญหานะครับผมเรื่องในการถอนเข้าในของพร้อมเพย์แล้วถอนไม่เข้าหรือว่าทำแอปเขาไม่จ่ายผมจะทิ้งลิงก์หรือว่า ทิ้งลิงก์ครับผมอะช่องทางในการติดต่อในของ TikTok ให้นะครับผมก็อยู่ในของใต้คลิปทุกคนสามารถไปดูได้นะครับ ส่วนการที่เราจะผูกในของ TrueMoney Wallet นะครับผมผมก็จะลองบอกคร่าวๆอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมการผูกอ่าไม่ใช่ของ TrueMoney Wallet ต้องขออภัยด้วยไม่ใช่ของ TrueMoney Wallet นะครับเป็นของ พร้อมเพย์ นะครับผมผมก็จะบอกรายละเอียดคร่าวๆนะครับผมอะ ช่องที่หนึ่งก็คืออ่า ขั้นตอนที่หนึ่งครับจะอยู่ตรงนี้ครับเขาบอกว่าเลือกวิธีในการถอนครับอย่างเช่นว่าเราผูกในของอ่า เบอร์โทรศัพท์ที่เราใช้สมัครพร้อมพร้อมเพย์นะครับผมหรือพร้อมเพย์ของเราเราใช้เป็นบัตรประชาชนเราก็ใช้กรอบก็ตามนี้สมมุติว่าถ้าถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับก็ให้เราใส่เข้าไป แล้วตรงนี้ให้เราใส่เลยศูนย์ หกอะไรประมาณนี้เราก็ใส่ไปแล้วก็กดคำว่าเชื่อมโยงนะครับผมมันก็มีแค่นี้นะครับผมอะ บางครั้งมันจะโผล่มันจะมีข้อความแจ้งเตือนว่า มีข้อผิดพลาดไม่สามารถเชื่อมโยงได้แต่ว่าเราออกจากหน้า TikTok แล้วไปรีเซ็ตใหม่นะครับมันจะเชื่อมได้นะครับผมซึ่งของผมตอนแรกที่ผมเชื่อมในของพร้อมเพย์นะครับผมมันก็อาจจะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ออกใน TikTok แล้วก็เข้าใหม่โอเคมันก็เชื่อมให้นะครับผมเชื่อมโยงให้นะครับก็ถือว่าทำได้นะครับแต่ถ้าของใครที่ไม่แน่ใจว่าถอนในของพร้อมเพย์มันไม่จ่ายไม่แน่นอนว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้าก็ขอแนะนำให้ทุกคนถอนเข้าในของ TrueMoney Wallet มันดีกว่าแล้วก็มันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับผมเนาะ โอเคแต่ว่าถอนเข้าในของพร้อมเพย์อาจจะต้องรอเวลาสักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับกว่าเงินจะเข้านะครับผมหรือว่าสักประมาณหนึ่งวันเลยนะครับหนึ่งวันเลยนะครับในของพร้อมเพย์นะ ก็วันนี้นะฮะมาในของเรื่องกิจกรรมในของ TikTok สำหรับใครที่ไม่ได้ทำก็สนใจก็มาทำได้นะครับผมการเชิญเพื่อนแค่ง่ายๆแค่เอาลิงก์นะครับผมเอาให้เพื่อนๆไปโหลดแอปใน TikTok ก็ทำการเชิญเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่จำเป็นต้องใส่รหัสแนะนำนะครับ ถ้าจะใส่รหัสแนะนำมันไม่มีช่องให้เราใส่นะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆเอาลิงก์ที่ที่เราเอาลิงก์ของเราไปให้เพื่อนๆไปโหลดแอป TikTok ใน Play Store นะครับผมก็จะได้รับเงินเลยนะครับผมเนาะ ก็ง่ายๆนะครับผมวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้นะครับผมนะยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์แล้วก็กดติดตามแล้วข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับผมถ้าผมได้เงิน สามพัน บาทตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอามา แจกอั่งเปาเล็กๆน้อยๆเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ทำการ กดลิงก์จากใต้คลิปของผมมาสมัครนะครับผมนะโอเคนะครับวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันแล้วรอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆต่อไปนะครับผมบ๊ายบายครับไว้เจอในการคลิปหน้าครับ